หัว อาหาร TMR อยู่บนโรงเรือนแล้วนะคะท่านผู้ชม เบิงเบิงเบิง เบิง <laughs> มื่อนี้สมทะเลาะกับแพะนะคะมันนี้ยินเสียงเปิดปิดประตูนะคะ แลนคืนอย่างเดียวเลยนะคะ วันนี้เราบ่ได้ให้อาหาร TMR นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้เราเป็นวันหยุดนะคะสมกะ หยุดอยู่ที่คอกแพะทั้งวันนะคะ ในเวลาขึ้นคอกแล้วนะคะตอนนี้ก็ ทำเป็นลีลงลีลานะคะ มาแม่ นางแอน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 วิ่งแล้วนางแอนวิ่งแล้วนางแอนวิ่งแล้ว ป่ะเดี๋ยว เราไปดู นะคะว่า อาหาร TMR วันนี้จะเป็นยังไงนะคะ สีแสบคือเกาอยู่บอนะคะ อยู่ในช่วงปรับปรุงฟาร์มหลังฝนนะคะ กะสีแบบ ข้างล่างจะเละเทะมากนะคะเพราะว่าบ่มีเวลาเก็บกวาดนะคะกวาดเทิงๆก่อนนะคะ เทิงๆก็คือข้างบนนะคะ โอ้โอ้ ท็อป ไหนอร่อยไหมแอน กินบักหน่อยบักไงบ่ได้กิน มารวยมารวยต้องเข้ามากินในคอกมารวยไหมลูก ไม่มานะคะมารวยไม่มา วันนี้แพะเราก็จะนอนไวนะคะเหมือนนี้สีนอนไว พามาเบิงทั้งพี่นะคะ อีอ้วนนะคะฝั่งนู้นจะเป็นครอบครัวอีอ้วนนะคะ บักแชมอีอ้วนกับบักแชมเบียดกัน นะเบิงบักแชมมันมึนเด้ จัดการไม่ได้ แย่งกันอยู่อ้วนพี่น้าขึ้นมานี่ก่อน มารวยเข้าคอกตัวเองไป เดี๋ยวรอพ่อบ้าน ขึ้นมาก่อนนะคะ มารวยนี่ต้องล่ามไว้นะคะ พี่น้อง เพราะว่ายามกลางคืน เวลาเป็นสัตว์นะคะ เดี๋ยวสิมาขวิดตัวน้อยนะคะ ต้องเอาไว้คอกเขาแล้วก็ล่ามไว้ กะ บ่ได้มีปัญหาอีหยังนะคะ เขาสิฮู้ช่วงนี้ชินแล้วนะคะ มาชิมอาหารมื้อนี้หน่อย อร่อยไหม ปกติสิให้กันตอนมืดๆนะคะ มื้อนี้ให้ไว
น้อยไป น้อยลูกไป
ไปเข้าไปข้างใน ตัวนั้นต้องใส่ไอ้นี่นะอ้วน เนี่ย
โอ้ ไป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 
เด็กๆไปนู่น
ทางมันอยู่ไหน
<laughs> เลี้ยงเวลาเขาให้อาหารนะคะก็สิแยกนะคะ ต้องแยกตัวน้อยกับตัวใหญ่นะคะ ว่าซั่นตัวน้อยกินบ่ทันนะคะลางเทื่อก็ตัวใหญ่สิขวิดเอานะคะ ต้องเอาออกนะคะ ต้องแยกกัน ตอนนี้พี่นาก็กำลังไล่ มารวยเอาอะไรไม่มีเพื่อนบ่ ละวินละเวีย เห็นบ่ อีแอนบ่สนใจไผกับบักแชมบ่สนโลกนะคะ พามาเบิ่งนะคะ การเลี้ยงแพะยามแลงนี่กะเฮาก็สิให้ อาหารมื้อนี้ก็คือจบนะคะ วันนี้นะคะสำหรับการเลี้ยงแพะของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะเนาะ ถ้าเฮาฝึกให้เขากินอาหาร TMR ทุกมื้อนะคะ เขาก็จะชินแล้วก็กินอาหาร TMR ได้นะคะ หลายๆคนบอกว่าน้องส้มแพะพี่มันบ่กินอาหาร TMR นะคะทำให้ช่วงแรกๆนะคะ เขาบ่กินดอกค่ะ นะคะ ต้องให้เรื่อยๆนะคะ เอาไปพี่นาไม่เป็นไรให้มันกินไป มันอยากกินกับแม่มันก็ช่างมัน มันถ้ามันเอาตัวรอดได้ตัวใหญ่ไม่ขวิดมันก็ช่างมันให้ปล่อยมันกินไป นี่นะคะฝีมือบักมารวยกับบักแชมตีกันนะคะคอกพังนะคะ คอกรุดนะคะ นี่ลูกอีดาวกระจายหลายคนถามว่าเป็นจังไหนแน่นะคะ ลูกอีดาวกระจายนะคะสูงโตไวมากนะคะ โตไวมากจะบอกว่าโตไวมาก ไปน้องส้มไปเคลียร์ข้างล่างก่อนนะคะพามาเบิงนะคะสำหรับ อัน การเลี้ยงแพะนะคะในแบบฉบับของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ กับการให้อาหาร TMR นะคะเนาะ ฝากแลกเปลี่ยนกันนะคะเพื่อลดระยะเวลาลดอย่างหลายๆอย่างนะคะสำหรับอาหาร TMR เนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเดี๋ยวน้องส้มลาไปก่อนนะคะฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ส้มลาไปแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ